ทีนี้มาพูดกันถึงคนที่เขาได้ทิพยจักขุญาณ ทิพยจักขุญาณนี้ก็ต้องวัดระดับเป็นฌานโลกีเป็นพระอริยเจ้าคือพระโสดาสกิทาคานาคารหันต์ พระปัจเจกพุทธเจ้าและสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความสว่างไสวแจ่มใสชัดเจนมั่นคงไม่เสมอกัน แต่นั่นก็ช่างเถอะผมจะมาอธิบาย จะอธิบายได้เพียงว่าท่านที่ได้ทิพยจักขุญาณนั้นต้องฝึกฝนโดยตรงเฉพาะ เพราะว่าวิชาเฉพาะทิพยจักขุญาณเขามีอยู่ จะไปจับพลัดจับผลูอึกอักกับมันได้โดยไม่ใช้วิชาเฉพาะนั้นไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ใช่สัพพัญญูวิสัย เราเป็นสาวก มีพระพุทธเจ้าเท่านั้น ที่เมื่อถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและอะไรอะไรก็ได้หมด สำหรับพระสาวกนี่จะต้องเรียนเฉพาะกิจ เว้นไว้แต่ว่าท่านผู้นั้นเคยได้ญาณนี้มาแล้วในชาติก่อน แต่พอกำลังจิตเข้าถึงก็สามารถจะรู้ได้แต่อย่างนี้เป็นที่สังเกตไม่ยาก ผู้ที่เขาได้มาก่อนเจริญสมาธิพอจิตถึงฌานนิดเดียวของเก่ากลับมาหมด อันนี้สังเกตไม่ยาก เพียงได้ยินคำพูดคำเดียวก็รู้แล้ว ว่าท่านผู้นั้นมีทุนมาก่อนหรือไม่มีทุนมาก่อน ถ้าเขามีทุนมาก่อนจะไม่มีวาจาที่เฝือออกมาแม้แต่คำเดียว นี่เรามาพูดกันว่าถ้าการฝึก อาการที่เขาได้ทิพยจักขุญาณจริงๆนะเขารู้จริงๆ แต่ว่าการรู้นี่ต้องระวังถ้าเป็นพวกฌานโลกีนี่มีอารมณ์หลงมาก แล้วมีอุปาทานกินมาก ถ้าบุคคลผู้นั้นยังใช้กำลังใจของตนเอง เป็นเครื่องได้ยิน เป็นเครื่องรับทราบจากเสียง และเป็นเครื่องเห็นภาพ ถึงแม้ว่าจะได้ทิพยจักขุญาณก็ยังถือว่าใช้ไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากำลังใจของท่านที่ยังไม่ถึงอรหัตผล ยังไงยังไงก็ตามกิเลสมันก็ขวางหน้าท่านได้ ถ้ายิ่งได้ฌานโลกีก็ยิ่งไปกันใหญ่ ของดีจริงๆจะไม่มีทางได้ บางทีก็รู้ถูกบางทีก็รู้ผิด ถ้ามีอารมณ์คิดกำหนดไว้ก่อนนิดเดียว ภาพหลอนก็จะปรากฏ นี่ได้ว่านิฌานโลกี แม้แต่พวกพระอริยเจ้าก็ตาม ถ้ายิ่งเป็นพระอริยเจ้าโดยแล้วเขายิ่งไม่ไว้ใจตัวเองอย่างยิ่ง เมื่อได้ทิพยคุยานแล้วนับตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป เขาก็ใช้กำลังใจติดต่อเฉพาะ คำว่าเฉพาะในที่นี้เฉพาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากว่าท่านจะถามว่าเราจะติดต่อพระพุทธเจ้าได้ยังไง ตอนนี้ผมก็ขอตอบว่า ให้ท่านฝึกทิพยคุญาณให้คล่องเสียก่อน แล้วก็ทำใจของท่านให้เข้าถึงพระโสดาบันเสีย ในเวลาที่เราต้องการจะพบจะเห็นอะไรเนี่ยเขาใช้อารมณ์แบบนี้ ต้องสร้างนิมิตคือทิพยคุญาณนั้นให้มีอารมณ์แจ่มใสคือดูใจของเราเองให้มันแจ่มใส ต้องเห็นกระแสจิตของตนเอง เห็นกระแสจิตของตนเองแจ่มใสจนกระทั่งไม่มีสีอื่นเจือปน มีสีเป็นแก้วใสเป็นประกายสวยสดงดงาม นี่แสดงว่าจิตว่างจากกิเลสแล้ว จิตตัวนี้ว่างจากกิเลสกิเลสไม่ยุ่งถ้าจิตกิเลสมันยุ่งนิดเดียวมันก็ถูกหลอก เมื่อจิตว่างจากกิเลสมีกระแสใสผ่องใสเต็มที่ ตอนนี้เราจะพบองค์สมเด็จพระมหามุนีได้อย่างไม่ยาก และเราเห็นท่านก็แจ่มใส เห็นท่านได้แจ่มใสเวลาจะพูดจะควรจะทูลถามอะไรพระองค์จะทรงตรัสอะไรก็ชัดเจน จะนั่งอยู่นานแสนนานเท่าไรก็ได้ จะพูดกันมากเท่าไรก็ได้นั่งอยู่ตรงนี้จะคุยกับสัตว์นรก คุยกับเปรตคุยกับอสุรกายคุยกับพญายมคุยกับเทวดาคุยกับพรหมคุยกับพระอริยเจ้าก็ได้ เหมือนกับนั่งอยู่ใกล้ๆกัน แต่อารมณ์ของทิพยจักขุญาณนี่เขาใช้ได้ทุกขณะ ไม่ใช่ต้องไปนั่งทำจิตให้เป็นสมาธิให้อารมณ์สบาย และเห็นภาพวับวับแวบแวบ ได้ยินเสียงบ้างอะไรบ้างนี่เป็นอารมณ์เฝือ ผมมีความรู้สึกว่าในสำนักของเรานี่อาการอย่างนี้ยังมีอยู่ ทั้งทั้งที่ฟังคำแนะนำกันอยู่ตลอด ผมเสียดายเวลาของพวกท่าน ว่ายังไม่มีความเข้าใจอะไรกันอยู่มากมันเป็นเรื่องแปลกที่สุด ถ้าผมจะคิดว่าพวกท่านศึกษากันกับสมัยที่ผมศึกษามามันถ้าอาการอย่างนี้มันเป็นของแปลกมาก ที่ว่าแปลกก็เพราะว่าการคำสอนนี้ผมไม่เคยได้รับทุกวันวันละหลายครั้งอย่างนี้ คำสอนของครูบาอาจารย์เนี่ยสอนครั้งเดียวนี่ผมจำตลอดชีวิต และก็ต้องทำให้ได้ เพราะเรายังเฟือก็อยู่มาก ฟังมากไปบางทีจะชินเกินไป ถ้าชินเกินไปมีการหลงใจหลงตัวของตัวเองก็เกิดความทะนงนึกว่าตัวเป็นผู้วิเศษ หรือว่าได้มรรคได้ผลข้อนี้ต้องระวังให้มาก แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่ได้ทิพยกุญาณในด้านวิชาสาม นี่เขายังไม่กล้าไปแตะต้องกับพวกที่ได้มโนมยิทธิ พวกที่ได้มโนมยิทธินี่เขามีกำลังดีกว่ามาก ความสามารถเขาดีกว่ามากเพราะว่าเขาเป็นอภิญญา ถ้าความสามารถเสมอกันพระพุทธเจ้าก็ไม่จัดไว้ไม่จัดเป็นขั้นๆไว้ ในกันในด้านความรู้พิเศษ ผู้ที่ได้มโนมยิทธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาเป็นพระอริยเจ้า จุดนี้เขาจะไม่มีการหลงเลย แล้วพวกนี้เขาจะไม่มีความประมาท เขาจะไม่ยอมใช้อารมณ์จิตของเขาเด็ดขาด ถ้าต้องการจะรู้อะไรนี่เขาจะทูลถามพระพุทธเจ้า หรือว่าถามเทวดาหรือถามพระองค์ใดองค์หนึ่ง ที่เคยให้สัญญากับเขาไว้ว่าถ้าต้องการจะรู้อะไรถามฉัน ฉันจะบอกทุกอย่าง แต่ถ้าจะถามว่าผู้ได้ปัญญานี่เขาจะใช้อารมณ์รู้เองได้ไหม ก็ต้องตอบว่าเขาใช้อารมณ์รู้ได้แต่ไม่มีใครเขาโง่ที่จะต้องใช้อารมณ์ตัวของเขาเอง เพราะว่าขึ้นชื่อว่าความสามารถ แต่ว่าเทวดาหรือพรหมที่จะถามต้องเป็นเทวดาหรือพรหมที่เป็นพระอริยเจ้า ถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมที่ไม่ใช่พระอริยเจ้าก็ไม่ควรถาม เพราะว่าเทวดาก็ดีพรหมก็ดีมีความสามารถไม่เสมอกัน ถ้าเป็นเทวดาไปจากทานไปจากศีลไปจากการฟังเทศน์ความสามารถก็น้อยกว่าเทวดาหรือพรหมที่ไปจากฌาน เทวดาหรือพรหมที่ไปจากฌานก็มีความสามารถน้อยกว่าเทวดาที่เป็นหรือพรหมที่เป็นพระอริยเจ้า เทวดาหรือพรหมที่เป็นพระอริยเจ้าก็ต้องมีความสามารถเป็นขั้นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเราไปถามท่านที่เป็นพระอรหันต์ อันนี้ก็ถือว่าถึงที่สุดแต่ว่าท่านที่ได้ปัญญาสมาบัติจริงๆหรือว่าได้ทิพยจักขุญาณจริงๆส่วนมากเขายึดจุดพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ นี่สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมาก ให้คติไว้แต่เพียงว่าข้อเปรียบเทียบเท่านั้น ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายที่ฝึกกรรมฐานไปจงอย่าหลงผิด คิดว่าเราดีเสียแล้ว ถ้าเราไปพบกับผู้ที่เขาได้มโนวิธิก็ดี ที่คือไฟจักขุญาณจริงๆก็ดีแต่บังเอิญเราเข้าถึงอุปจารสมาธิ จงจำไว้ให้ดีนะเพราะอุปจารสมาธินี่ใช้กำลังจิตทันทีทันใดไม่ได้ จะต้องไปนั่งภาวนาพิจารณาจนทั้งอารมณ์จิตสบายจึงเข้าถึงอุปจารสมาธิ แต่ว่าภาพที่เห็นด้านได้นั้นไม่ใช่ตามใจตัวเอง เป็นภาพที่ลอยมาเฉยๆเป็นการบังเอิญ เหมือนกับเราเป็นง่อย หรือว่าเราเป็นคนสายตาสั้น เขาต้องมาให้เห็นหรือเขาต้องมาหาเราจึงจะเห็นและมาหานั่นจะเห็นได้แล้วคุยกับเขาได้ ไม่เหมือนคนสายตายาวคือทิพยจักขุญาณเหมือนคนสายตายาวสามารถจะมองไกลแสนไกลก็ได้มองอะไรก็ได้ นี่มันจุดหนึ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่ได้ปัญญายังจะไปแตะต้องกับเขา นั่นเขายิ่งเก่งกว่าดีกว่าแจ่มใสกว่าผู้ที่ได้ทิพยจักขุญาณ ฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายต่อที่นี้ไป จะแนะนำเรื่องการฝึกทิพยจักขุญาณ และมโนมยิทธิเป็นด้านของอภิญญา แล้วก็ขอท่านทั้งหลายจงเข้าใจ ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลิกการทะนงในจิตเสีย ถ้าเรายังดีไม่เท่าเขา หรือว่าเราดีเท่าเขา หรือว่าเราดีเกินกว่าเขา จงวางอารมณ์เสียมันเป็นมานะถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้น ถ้าเรารู้ไม่จริงเห็นไม่จริง คนที่รู้ไม่จริงเห็นไม่ไม่จริงจะสังเกตง่ายมักจะมีการทะนงตน ถือความรู้สึกของตนเองเป็นสำคัญ ใครเขาพูดอะไรมาจะถามว่านั่นอุปาทานใช่ไหม การที่เห็นนี่อาจจะเป็นภาพอุปาทานเสียงที่ได้ยินนี่เป็นอุปาทาน แต่ความจริงถ้าจิตเข้าถึงทิพยจักขุญาณแจ่มใสจริงๆตามที่ผมพูดไม่มีสี หรือการถอดกายภายในออกไปข้างนอกที่เรียกกันว่ามโนมยิทธิ ประเภทนี้ถ้าไปได้จริงๆคำว่าอุปาทานไม่มี แต่ก็ยังมีเหมือนกันบุคคลผู้หลงผิด มันไปไม่ได้แต่เป็นจิตหลอน อย่างนี้มีอยู่ เอาละคำมันต่อไปนี้ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู เวลาที่จะพูดก็หมดเสร็จแล้ว วันนี้ให้ในกันไว้เท่านี้นะจงอย่าลืมอย่าทะนงตน เห็นคนอื่นที่เขาดีจงคิดว่าเขาทำยังไงจึงดีแล้วทำตามเขา อย่าเอาอารมณ์แห่งโมหะเข้าไปผสมผสานไปทำตัวเป็นประธานคือยึดยืดตัวคิดว่าเราถือเหนือเขาและดีกว่าเขานั่นท่านจะจมปราณ หมายความว่าจะไม่พบกับความดีต่อแต่นี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น จดจำคำสั่งสอนไว้และจงปฏิบัติตามจนกว่าจะได้บรรลุผลตามประสงค์สวัสดี.